บูชานะครับ เป็นวันพระใหญ่นะครับ เป็นวันดีนะครับ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็แม่นเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้วันพระใหญ่น่าจะแม่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวเลขจะได้เป็นตัวไหนนะครับ เนี่ยกระท่อมไม้พยุงหลวงปู่สวง บรรยากาศร่มรื่นฝน เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับ คุณผู้ชมดูอะไรนะครับ ครับดูเหมือนก็มีตัวเลขเนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูทางพิทัศน์ทำพิธีก่อนนะ
เลขท้ายสามตัว 262 แค่นั้นนะคะท่านผู้ชม ไม่มีตัวสีแดงๆ เหมือนที่เปิดงวดก่อนนะคะ
ครับ โอ้ วันนี้เป็นวันดีเนาะพิทัศน์เนาะ
ครับ
ยุงก็เยอะด้วย
ยุงก็เยอะ
ครับ วันเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก
เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน
ครับ ปูน่าจะให้แล้วก็จะได้
ไม่มี ข้างๆ ไม่มีเลยค่ะ มีแต่ตรงกลาง
จะได้ทำที่ให้ใหม่นะครับ
62
จ้ะ
ก็มาทุกงวดนะครับ
ฝาเอ็มร้อยรุ่นใหม่นะจ๊ะ
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ เป็น
สอง
สถานที่ศาลปู่ตายายนะครับ ตายาย
เรียมทุก
ตาเรียมตุกบาทนะครับ เป็นศาลตาเรียมตุกบาทนะเนาะ
262
โอ้ยเนาะ
ร้อย
น่าสงสารเนาะ น่าจะซื้อศาลให้ท่านดีๆ หน่อยเนาะ เดี๋ยวรองบก่อนนะครับ ตัวเลขเปิดฝาได้ไหนครับ
ฝาเอ็มร้อย
เปิดฝาเครื่องดื่มถวายท่านนะครับ ตาเรียม
262 ครับ
ฮะ 262 262 เด้อคุณผู้ชมนะครับ โอ้ ชัดนะ 262 อ๋อ ที่จริงเคยแม่นไหม เลขตัวนี้
ครับ
ตัวนี้แม่นอยู่เนาะ
ตอน 22 เนี่ยโอ้ สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เอ็มร้อยก็ 22 หม้อหุงข้าวก็ 22 ธูปเสี่ยงทายก็ 22
อ๋อ อันนี้ก็คือ
งวดที่ผ่านมาก็
งวดที่ผ่าน
จอมปลวก
เป็นไงงวดที่ผ่านมา
ครับ 57
งวดที่ผ่านมานะ
ครับ แต่มันออก 579 ได้ข้างหน้า
โอ้
แล้วก็ในอะไรในตะเกียงบ่
จ้า ในตะเกียง
หนึ่งอะไร 614
614
114 อยู่ เห็นอยู่ค่ะ
ครับ
เพลินแต่ไม่ได้พูดในคลิป ตอนที่เอามาให้ดู
ครับ เดี๋ยวเขาว่าออกแล้วพูดทำไม
นั่นแหละเขาจะว่า
ครับ เนี่ยเราเอาตัวนี้แหละ
อันนี้ 262 ครับ
262 เลยคุณผู้ชมนะครับ 262
จอมปลวกที่ดูเนาะ
ครับ
โอ้ยหมดแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงก็ได้ จอมปลวกอยู่ข้าง
ใต้กระท่อมครับ
อ๋อ <coughs> พี่ทัศน์ต้นอะไรนะ ผมดูให้แปลกๆ นะ
ต้นนี้บ่
ไอ้ต้นนู้นนะ ไปดูหน่อย ดูเหมือนกับมี
มะม่วงครับ
นั่นแหละมะม่วงเนาะ
ครับ ต้นมะม่วง
จะมีอะไรขึ้นมาเหมือนกับ แปลกๆ เหมือนกับพญานาคเหมือนกับ <coughs> ยุงเยอะมากนะครับ
อันนี้
นี่ข้างบน
มะม่วงเรามอง ข้างนอกเหมือนต้นเดียวแต่ที่จริงมะม่วงนี้สองต้น
สองต้นบ่
ครับมันพันกันมันเป็นต้นเดียว
ครับนี่แหละอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้บอก
ข้างบนเนี่ยตัวกิ่งแปลกมัน
โอ้อันนี้เหมือนอะไร
เหมือนพญานาคเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันแปลกมากเลยผมดูแล้วก็
มะม่วงสองต้นมาจ้ะ
มะม่วงสองต้นแต่มัน
พันกันเป็นต้นเดียว
พันกันเป็นต้นเดียว ครับ
มันพันกันยังไงเนาะ
ตอนเล็กๆมันอยู่ถุงเดียวกัน
งงเลย อ๋อ
ทีนี้พอปลูกไปปุ๊บมัน
อุ๊ยทำไมมันตื้นจังเลย
ม้วนไปม้วนมาก็กลายเป็นต้นเดียว
กลายเป็นต้นเดียว
โอ้ทำไง
ครับ
โอ้ ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู
เนี่ย
ที่จอมปลวกครับคุณผู้ชมนะครับโอ้เนี่ยนะสงสารนะครับกระท่อม เอาไม้พยุงแล้วก็เอาไม้อะไรเนาะมา ยันไว้นะครับ มายันไว้นะครับ
ไม่รู้มันหวานหรือไม่หวานไม่เคยเก็บไปกิน
ก็ โอ้โหเอาไว้นี่เลยเหรอ ก็น่าเสียดายเนาะ คนขโมยไปนี่สงสัยจะไม่เจริญนะครับคุณผู้ชม เอาของหลวงปู่ไปนี่สงสัยจะ ลำบากเหมือนกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ขอขมาไม่รู้ก
มาคำเดียว
ี่ครั้งถึงจะ รอดนะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ อ๋อนี่จอมปลวกนะครับ ใต้กระท่อม ไม่สองดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับ
งวดนี้ตัวเลขสวยนะท่านผู้ชมแอดมองเห็นเป็น55กับ53นะ เอาลง
โอ้สามตัวโต๊ดเลขอะไรนะหมดก่อน
งวดก่อนเห็น957เนาะพี่ทัศน์
ครับ
957แล้วงวดนี้เห็นตัวไหน
จ้ะ งวดนี้มองเห็นเป็น53กับ55ค่ะและพี่ทัศน์มองเห็นเป็นตัวไหนคะ
ไหน 53ตรงไหน
ไหนตัวไหนหา
นี่บอกห้า
เลยโจรตัวจงอง
นี่ 5นี่3
จังโอเลยหน่อยพิทัศน์โอ้ไกลมาไหน
ตรงนี้เลข5ตรงนี้เลข3นี่ตรงนี้เลข5ตรงนี้เลข3
อ่ะโอ้นะครับ
พี่ทัศน์เอาไปเลย
โอ้
ชีวิตสู้มากเลยครับคุณผู้ชมนะครับ
ฝนก็ตกด้วยนะคะท่านผู้ชมดูอะค่ะ
ดูกว่าจะได้ตัวเลขมาฝาก FC นะจะด่ากันเด้อว่าแมนว่าแสดงด้วยครับนี่ เอาจริงนะครับนี่ อู้
โอ้ทำไมมองไม่เห็นเวลามาใกล้มองไม่เห็นเลย
บอก
อยู่ข้างนอกเห็นยุงเยอะมาก
ยุงก็เยอะนะคะท่านผู้
ฝนตก
พี่ทัศน์สู้มากเลยนะคะดู
ชมวันนี้
นี่เลขห้านะ
ห้าจ้า
ใช่
ห้าห้า
แล้วก็3อยู่ตรงนั้น
สามตรงนี้ก็สามตรงนี้ก็สาม
จ้ะ
จ้านั่นแหละ
533เลย
533
533
ครับ
533
แล้วเลข5ก็ใกล้กันตรงนั้นแหละพี่ใช่ค่ะ
ห้า
แล้วก็ข้างในจ้าจ้าตรงนั้นแหละค่ะ
ตรงนี้
55จ้า
อันนี้ห้านี่สามอันนี้สาม
ได้ยินเสียงตบยุงไหมคะท่านผู้ชมยุงเยอะมากๆเลยค่ะ
ห้ากี่ตัว
52ตัวค่ะ
52ตัว
จ้า
55กับ33เหรอ
55กับ 33อ๋อ55กับ33ชี้หน่อยวิทัศน์ตรงไหน
จ้า
นี่ห้า
55
นี่สามนี่สาม
3 3 3 2ตัว
นี่ห้าตัวหนึ่งตัวนี้
โอ้55
จ้ะ
33อ่ะ
จ้ะออกมาได้แล้วพี่โอ้
สงสารนะครับยุงเยอะมากอ่ะ
ยุงเยอะ สงสารพิทัศน์ดูนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
กว่าจะได้เนาะ
ข้างล่างก็เป็นขี้ตมนะคะดูน้ำไหลน้ำหลาก
เมื่อไรจะได้กระท่อมใหม่เนี่ย
ดูสิ ข้างล่างเป็นกิจ
ที่ได้กระท่อมขุดออกไอ้ตัวใหญ่นั่นนะ
จอมปลวกปะจ๊ะ
ครับ
เคยขุดออกรอบหนึ่ง
ขุดออกแล้วถึงหายต้นพยุงสองต้น
โอ
โอ้
แต่ก่อน้ใช่ไหม
ผมบอกครับ
อยู่ๆก็ไปขุดออกก็เลยหายเลยต้นพยุง
มันถึงข้างบนเลย อันนี้มันขึ้นใหม่ไง
อ๋อ
อันนี้ขึ้นใหม่เนาะ
ขึ้นใหม่
ดูรอยที่ผมขุดโอ้เรียบเลยนะ
เอาไปเลยเอ้ยโอ้ยสู้สู้สู้กันไป
มีแต่ขี้ตมนะคะข้างล่าง
ตรงนี้ครับ
โอ้ตรงนี้บอกที่ขุดออก
โอ้ขุดออกก็เลยไม้พยุงหาย
ครับ
หลวงปู่ลงโทษนะ
เปื่อนหมดแล้ว
สู้จริงๆอ่ะ
จอมปลวกตรงนี้ก็เป็นงวดที่สองนะคะท่านผู้ชมงวดแรกก็เข้าสามตัวโต๊ะงวดนี้ก็เป็นงวดที่สอง
อันนี้ของเก่าเด้อ
55 33อ่ะครับ
โอ้เกลือนก็นั่นนะ
อันนึงเกลือ
เกลือนหลวงปู่
นี่แหละ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรคะนะเกิดไม่ทัน
ตั้ง แต่ยางปี 36ไถ
ไม่รู้อ่ะ
ไทยอัคคะไทย
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรคะ
ที่ไปเกาะกับควายนะ
โอ้เขาเรียกอะไรบอกแบบนี้
ภาษาก็เรียกอะไรไม่รู้
รู้จักแต่ภาษาเขมรมันเกิดละ
อ๋อมันเกลือ
นิ่มนิ่ม
นิ่มนิ่มเออนิ่ม
นิ่ม อ๋อ
อ๋อเกิดประจวด นิ่มอ๋อนิ่มนิ่มจ้ะ เขาเรียกนิ่ม
ครับผู้ชมนะครับตัวเลขก็เป็น55กับ33นะครับที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ55 33
งวดนี้ก็เลยมาส่องเป็นงวดที่สองสองสอง
ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้สู้มากนะครับคุณผู้ชมใน การมาหาตัวเลขให้ FC ได้ชมได้เห็นได้ดูนะครับ เพราะว่าระยะทางจากกระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับห่างมาประมาณเกือบ2 กิโลมั้งนะครับมาถึงนี่นะครับคุณผู้ชมครับ มาหาตัวเลขให้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ นะครับ เพื่อเป็น แนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับแอดก็สู้ยังสู้ที่สุดนะครับคุณผู้ชมและ เพื่อ FC ทุกท่านนะครับ ในส่วนตัวเลขก็จะตามให้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับแอดก็ไปหาตัวเลขที่บาทเก่าอีก บาทเก่าคือบาทเก่าสมัย นานนะครับสมัยไม่รู้ตอนสมัยหลวงปู่สวงอยู่นะครับเพราะว่าเก่ามากนะครับเก่ามากแต่ไม่รู้เป็นของใครจะเป็นของหลวงปู่สวงหรือเป็นของใครเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอาจจะมีธูปเสียงทายในการจุดขอเลขตรงนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นก็ คุณผู้ชมนะครับเรื่องราวบางเรื่องนะครับก็แอดก็พยายามถ่ายทำนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมือไม้สั่นบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยเสียงอาจจะไม่มีบ้างในช่วง ตอนนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์ในการที่จะพูดก็ปิดปากบ้างอะไรบ้างนะครับพูดอาจจะไม่ชัดเนาะต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ เนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเราพยายามให้คุณผู้ชมนี่คือธรรมชาติจริง ๆ นะครับ อยู่ป่าสวนยางห่างจากกระท่อมละสังขารหลวงปู่ อย่างที่ว่านะครับ เกือบ2 กิโลนะครับ กิโลกว่าเกือบ2 กิโลนะครับ หลายคนหลายท่านไม่เคยเห็นหรอกครับนะเพราะว่าเจ้าของพิทัศน์นี่ส่วนมากจะไม่พาใครมาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมมาที่นี่เนาะ นอกจากแอดนะที่ได้มาแล้วก็ แอดมินนะครับที่เป็นทีมงานของทิศพันธ์นะครับ ก็มีหลายช่องนะครับเป็นทีมงาน ด้วยกันก็จะมาได้เห็นนะครับกับพี่ทัศน์นะครับ นี่ครับ ก็ กระท่อมก็ยัง เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้าทำใหม่ก็ต้องรื้อหมดแหละครับคุณผู้ชมนะครับ กระท่อมไม้พยุงหลวง ปู่สวงท่านเคยมาที่นี่เนาะแอดก็ตามหลวงปู่ไปที่ไหนแอดก็ไปที่นั่นเลยครับคุณผู้ชมนะครับ มาเก็บรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ชมเนาะ สาธุเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่บาทเก่าเนาะบาทโบราณ ตะเรียมตุกบาทโอ้เนาะเสาเขียนแล้วก็โดเดโดเด
เสานี้ยังว่าเสาโน้นก็หายอีก
เสานี้ก็ยังหายอีกเนาะ อ๋อ
โอ้ยเมื่อไรจะมี FC ใจบุญสมทบทุนช่วยสร้างหน่อย
ได้12 ล้านก็ไม่ยากนะครับ เสียสละมาเซนหนึ่งก็ได้แล้วถ้าถูก12 ล้านเนี่ย FC ถูกถ้า FC ใจบุญนี่ไม่ยากครับ นะครับ FC สายบุญจริงๆนะครับ
ต่อเดิน
โอเคครับคุณชมขอบคุณคุณผู้ชมนะ ที่รับชมอย่างมากนะครับ รวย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 สาธุสาธุนะครับโอ้ยุงกัดนะครับ โอ้นี่ครับมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะวันนี้มามอไซค์ลุยเลยฮะสายลุย นะสายลุยเดี๋ยวจะไปที่บาท เก่านะครับสายลุยนะครับ พอดีรถมาไม่ได้รถใหญ่
สวัสดี
ฮะ ลืมถวายหมากโอ้ยเนาะ สมพ่อนะครับเป็นหลัง ถวายทีหลังก็ได้ หมากพลู
หลวงปู่ง่าย
หลวงปู่ง่ายๆนะครับปู่ง่ายๆไม่ยากอ่ะ
ๆวางลูก หลัง ผมดูเสียรอคนเจ้ารับโชครับเรียบร้อยเก่งเราเด้อบ้านเตกระทวมทำไม
เรียกอะไรนะเมื่อกี้นี้นะ
ตรงนี้ครับ
ปลาเครื่องดื่มอะไรนะ
262
262เลยนะครับคุณผู้ชม262เครื่องดื่ม262
ครับแล้วก็ในจอมปลวกนั้นก็ 5533
262 5533โอ้เลขหามเลขเบิ้ลตัวนี้ทั้งหามทั้งเบิ้ลเนาะ ครับอ่ะโอ
โอ้ยุงเยอะ
ยุงเยอะโอเคครับคุณผู้ชมไปละเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเดี๋ยวจะไปที่บาทเก่าต่อ ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม